รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สื่ออยู่คู่กับเรามาทุกยุคทุกสมัยเพื่อทำหน้าที่แจ้งข้อมูลข่าวสารให้เราได้รับทราบถึงเหตุการณ์สำคัญของบ้านเมืองหรือกระแสโลก แต่แน่นอนเมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป การนำเสนอข่าวสารของสื่อก็มีหลากหลายช่องทางมากยิ่งขึ้น บวกเข้ากับเทคโนโลยีที่ช่วยให้ข่าวสารถูกส่งต่ออย่างรวดเร็ว ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆ แต่มีข้อดีย่อมมีข้อเสีย เพราะเมื่อรวดเร็ว บางครั้งก็มาพร้อมความผิดพลาดได้เช่นกัน วันนี้เราจะไปพูดคุยกันว่าสื่อคุณภาพนั้นเป็นอย่างไร
โลกปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไปอย่างว่องไวเราต้องรู้เท่าทันนะครับเพราะนี่คือ The Knowledge รู้เท่าทันสื่อครับสวัสดีนะครับแล้วก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการของเราพื้นที่ที่เราจะมาพูดคุยนะครับแล้วก็มาแชร์มุมมองนะฮะที่น่าสนใจรวมถึงความคิดเห็นที่เชื่อว่าจะต้องเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับวันนี้เรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็คือเรื่องราวของสื่อครับสื่อที่ดีนะครับจะต้องทำหรือว่าผลิตออกมาให้คุณผู้ชมนะครับหรือว่าผู้บริโภคสื่อเนี่ยนะครับ ต้องผลิตออกมาอย่างไรบ้างนะครับวันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญสองท่านนะครับที่จะมาร่วมพูดคุยกันนะครับแล้วก็มาให้ความคิดเห็นนะครับที่เชื่อว่าอย่างที่บอกไปครับต้องเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาร่วมพูดคุยแล้วก็รับฟังไปพร้อมๆกันดีกว่านะครับขอต้อนรับทั้งสองท่านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับโอ้โหวันนี้นะฮะคือต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้ว The Knowledge รู้เท่าทันสื่อของเราเนี่ยพูดถึงแง่มุมนะฮะที่เกี่ยวข้องกับสื่อเนี่ยมาเยอะแยะมากมายนะครับสิ่งที่เป็นผลกระทบนะฮะที่มาจากสื่อเองไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตามนะครับแม้กระทั่งสื่อดิจิทัลออนไลน์อินเทอร์เน็ตโซเชียลมีเดียทุกอย่างเนี่ยโอ้ยมันมีผลกระทบหมดเลยนะครับแต่คราวนี้เนี่ยย้อนกลับมาที่สื่อมวลชนละกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยหน้าที่ของสื่อคืออะไรครับ
ครับ ข้อนี้ตอบได้สองประเด็นนะฮะ
ครับ
ถ้าในเชิงหลักการแล้วเนี่ยเรามองในสำนักที่หนึ่งเนี่ยคือคือเวลาพูดถึงหลักการมันก็จะต้องมีสำนักเหมือนกันนะฮะ
ครับ
สำนักคิดที่หนึ่งเนี่ยมองเรื่องสื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม
อืม
นะถ้ามองในแง่นี้เนี่ยการสื่อสารคือวิถีชีวิต
ครับ
ของมนุษย์
ครับ
ฉะนั้นสื่อไม่ว่าจะมาตั้งแต่ยุคโบราณจนถึงปัจจุบันเนี่ย
อือฮึ
ล้วนแต่เป็นผลผลิตของมนุษย์ทั้งสิ้น
อืมอือฮึ
ฉะนั้นหน้าที่ของมันก็คือสืบสานและส่งต่อสิ่งที่มนุษย์คิดและทำ
อือฮึ อือฮึ
ต่อไปเรื่อยๆอันนี้คือคือสำนักหนึ่งจะมองแบบนี้นะฮะ
ครับอือฮึ ครับ
แต่สำนักที่สองเนี่ยจะมองว่าสื่อเนี่ยเรียกว่าเป็นสำนักหน้าที่นิยม
อืม
ถ้ามองแบบหน้าที่นิยมเนี่ยสื่อจะต้องมีบทบาทแล้วนะฮะบทบาทที่เขามองกันก็คือว่าหนึ่งแจ้งข่าวสาร
อืม ครับ
สื่อมีอะไรก็ตามจะต้องบอกเลยว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นที่ไหนบ้าง
อือฮึ
มีความสำคัญอย่างไร
อืม
ทำไมจึงต้องรู้เรื่องพวกนี้นะฮะ
ครับอือฮึ
เป็นการแจ้งข่าวสารก่อนก่อนให้ทุกคนในสังคมเนี่ยได้รับทราบในสิ่งที่เหมือนกัน
อืม ครับ
นะฮะ สองคือให้ความสำราญ
อืม
นะฮะคือนอกจากว่าจะให้ข้อมูลแล้วเนี่ยสื่อยังทำหน้าที่ในเชิงให้ความบันเทิงด้วย
อ
นะฮะอันนี้ก็จะเห็นได้ชัดอย่างเช่นรายการต่างๆนานาในบ้านเราเนี่ยหลายรายการก็เป็นรายการที่มุ่งเน้นความบันเทิง
ืม อืม
นะจะเป็นดนตรีเพลงหนังภาพยนตร์ละครทุกอย่างเนี่ยนี่คือบทบาทที่สองของสื่อที่จะต้องให้กับผู้ชมและสังคมด้วยนะฮะคือให้ความสนุกสนาน
ครับ อืม อืมอือฮึ ครับ
ดูแล้วผ่อนคลาย ดูแล้วมีความเบิกบานใจนะครับ
อืมอือฮึ
หน้าที่ที่สามของสื่อถ้าตามสำนักหน้าที่นิยมก็คือจะบอกว่า ต้องให้ความรู้
อืม
นะถ้าเชื่อแบบนี้ก็คือหมายความว่าไม่ใช่ให้แค่ข่าวสารอย่างเดียวไม่ได้ให้แค่ความสนุกสนานอย่างเดียวแต่ต้องให้ความรู้กับผู้ชมด้วย
อือฮึ
นะถ้ามองในหน้าที่นี้สื่อก็จะต้องเหมือนกับว่า พยายามให้การศึกษาหรือพยายามที่จะบอกผู้ชมว่า สิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องควรจะเป็นอย่างไร
อืมอือฮึ
ทั้งสามประการนี่ครับ แจ้งข่าวสารสร้างความสำราญให้ความรู้
อือฮึ อือฮึ
เป็นหน้าที่ที่สื่อควรจะทำ ตามตามนิยามที่สำนัก
อือฮึ
หน้าที่นิยมของสื่อบอกไว้นะครับ
ครับผมอือฮึอาจารย์ณรงค์ครับแล้วในมุมมองของอาจารย์
สื่อเนี่ย ต้องทำหน้าที่การหล่อหลอมกล่อมเกลาไง
อืมอือฮึ
การหล่อหลอมกล่อมเกลานี่คือ ถ้าพูดในสมัยนี้ก็ชี้นำอะ
อืมอือฮึ
อะไรที่อยู่ในสื่อเป็นการชี้นำบทความไง
อือฮึ
บทความบทวิเคราะห์เนี่ย
ครับ
มันเป็นการมันเป็นการชี้นำชี้แนะต่างๆแนะนำต่างๆในบทความข้อวิเคราะห์นะและสุดท้ายก็คือเรื่องส่งเสริมวัฒนธรรมและประเพณี
อือฮึ ครับ อืม
แต่ที่ตรงกับบันเทิงอ่ะ
ครับ
เพราะในสังคมไทยเราจะเห็นว่าบันเทิงยุคแรกๆเนี่ย
อือฮึ
มันเป็นเรื่องวัฒนธรรมทั้งหมดเกือบจะเป็นเกือบทั้งหมดนะไม่ทั้งหมดเกือบทั้งหมด
อืม ครับอือฮึ
จะเป็นลิเกเป็นหนังตะลุงเป็นมโนราเป็นหมอลำเนี่ย
อือฮึ
มันมันเกิดขึ้นเพื่อรับใช้ประเพณีและวัฒนธรรมเป็นหลัก
อือฮึ อืม
เพราะฉะนั้นสื่อเนี่ยต้องส่งเสริมวัฒนธรรมและประเพณี
ครับ
นั่นก็สี่อย่างที่ว่า
อือฮึ อืมนะฮะโอ้โฮหลายคนนี่บางทีอาจจะมองเห็นแค่เรื่องของการแจ้งข่าวอย่างที่อย่างที่อาจารย์ทั้งสองท่านบอกนะครับคือเอ่อหลายคนอาจจะมองแค่นั้นแต่จริงๆแล้วเฮ้ยเอ่อ
ไม่ใช่ อ่าอ่า อ่า
นิยามของของแต่ละสำนักหรือว่าของแต่ละตัวบุคคลจริงๆก็มีความแตกต่างกันไปด้วยแต่ว่าหลายอันที่เราไม่ได้คาดคิดไว้ก็คือว่าจริงๆแล้วอย่างเรื่องวัฒนธรรมก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเหมือนกัน
อืมใช่ ตัวหลักเลยเพราะเพราะสื่อสมัยก่อนมันมันไม่ได้เป็น
อือฮึ
ถามว่าสมัยโบราณนี่สื่อคืออะไรอ่ะ
อือฮึ ครับอือฮึ
มันผ่านวัฒนธรรมนะ
ครับอือฮึ
อ่าผมอยู่ภาคใต้เนี่ย
อือฮึ
โนราหนังตะลุงเนี่ยเกิดเรื่องราวขึ้นมาในบาการบ้านการเมืองเนี่ย
อืม อือฮึ
มันจะอยู่ในหนังตะลุง
อือฮึถ่ายทอดออกไปอื
อ่า
ม
เรียกเป็นการประกาศข่าวหรือแจ้งข่าวผ่านวัฒนธรรม
อื
ก็ถ้าในในด้านนิเทศศาสตร์เราจะเรียกว่าเป็นสื่อประเพณี
อืม
อืม
นะ
อือฮึ
ซึ่งมีเรื่องของชุมชนเข้ามาเกี่ยว
ใช่
อืมอือฮึ
แล้วก็ส่งต่อส่งต่อให้ให้รุ่นต่อๆไป
อืมครับ
เป็นเป็นเรียกเป็น human communication
ครับ
อืมครับโอ้โหนี่คือผมเชื่อว่าแค่คำถามข้อแรกนี้ก็ทำให้คุณผู้ชมมองภาพที่กว้างมากยิ่งขึ้นแล้วนะฮะคราวนี้มาที่เรื่องที่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมเองก็
อ่า
อาจจะมีข้อสงสัยอย่างประเด็นที่อยู่ในข่าวหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็มีการนำเสนอ ข่าวออกมาเนี่ยในแต่ละช่องในแต่ละสื่อมีการนำเสนอที่ไม่ตรงกันเท่าไหร่นะฮะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับอย่างสมมุติว่าเกิดเหตุการณ์ตามข่าวสำนักหนึ่งบอกว่าสามีฆ่าภรรยาอีกสำนักหนึ่งหรือว่าอีกช่องหนึ่งบอกว่าเอ่อยังไม่มีการระบุว่าเป็นการฆาตกรรมหรือเป็นอุบัติเหตุหรือว่าอีกช่องหนึ่งอาจจะบอกว่ามีพยานรู้เห็นบอกว่าไม่ใช่ฝีมือของสามีคือแบบในแต่ละช่องนี้ มีการนำเสนอที่แตกต่างกันไปคือแบบนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบกับผู้บริโภคข่าวยังไงบ้างฮะแล้วก็แบบเราจะต้องมีความตื่นตัวยังไงบ้างแล้วการทำหน้าที่สื่อ ตรงจุดนี้เนี่ยแบบนี้มันต้องคำนึงถึงอะไรบ้างก่อนที่จะปล่อยข่าวออกไป
คือประเด็นนี้ต้องบอกว่าสาเหตุที่เป็นแบบนั้นเนี่ยนะฮะมันมาจากหนึ่งคือ
ครับ
ในระดับปฏิบัติงาน
ครับ
นะฮะหมายถึงตัวสื่อมวลชนเองหรือหรือนักข่าวเอง
อือฮึ
นะฮะ จะด้วยเพราะการแข่งขันก็ดีนะฮะ หรือข้อจำกัดก็ดี
อือฮึ
ทำให้ต้องเสนอออกมาเป็นแบบนั้น
ครับ
บางครั้งจึงเกิดความคลาดเคลื่อน
อืม
ทำด้วยความเร็วแล้วก็เลินเล่อไป
อือฮึ
อันนี้ต้องมองในเชิงระดับปฏิบัติงานอาจจะเกิดข้อผิดพลาดแล้วทำให้
ครับ
ช่องที่มีความชำนาญมีประสบการณ์สูงกว่า
อือฮึ
เหนือกว่าแล้วก็ชนะไป
อือฮึ
นะฮะแล้วก็ ทำให้เกิดบางช่องเนี่ยมีความเปรียบเทียบว่าทำไมข่าวเดียวกันจึงเสนอไม่เหมือนกัน
อือฮึ
นะฮะก็เป็นเรื่องของประสบการณ์เรื่องของทรัพยากรที่มีในการทำงานด้วยนะ
อือฮึ ครับ อาจารย์ณรงค์ครับ
ตั้งแต่ยุคปากต่อปากไปถึงยุคโทรศัพท์
อือฮึ
นะถึงยุคมือถือยุคโซเชียลมีเดีย
อือฮึ
อำนาจเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ย
อือฮึ
มันได้เปลี่ยน สื่อขององค์กรเป็นสื่อปัจเจก
อือฮึ อืมอือฮึ
สื่อองค์กรนั้นมีนโยบายกำกับมีคณะทำงานดูแล
ครับ อือฮึ
ยังมีการตรวจสอบแต่พอสื่อปัจเจกปั๊บไม่มีฮะ
อืม
กูคิดอย่างนี้กูว่าอย่างนี้กูกูรู้อย่างนี้กูว่าอย่างนี้รู้ผิดรู้ถูกก็ไม่รู้
อือฮึ อือฮึ
นะมันก็ก็เกิดขึ้นได้ง่ายนะอันนี้เรื่องปัจจัยของระบบนะ
อือฮึ ครับ
อันที่สองในปัจจัยบุคคลและองค์กร
อืม
บุคคลเนี่ยเรื่องที่หนึ่ง ความรู้และความสามารถของคนทำสื่อถ้านโยบายองค์กรนั้น เน้นข้อเท็จจริงและความถูกต้องอย่างเคร่งครัด
อือฮึ
เขาไม่สนใจความเร็ว
อือฮึ
นะเขาสนใจที่จะเป็นสื่อที่เป็น reference
อืม
หมายความว่าถ้าจะดูความถูกต้องแม่นยำต้องดูช่องนี้
อือฮึ
ต้องดูฉบับนี้ ต้องดูคลื่นนี้ฟังคลื่นนี้ใช่ไหมแต่เอาความเร็วฟังคลื่นนี้แต่ความเร็วมันอาจจะผิดพลาดได้
อือฮึ อือฮึ อืม อืม
แต่ช้านี่
อือฮึ
slowly but sure
อืมช้าแต่ชัวร์
อ่า ถูกต้องแบบไหน
<laughs> ครับ
อันนี้เป็นนโยบายองค์กร
ครับอือฮึ
ถูกไหมเพราะความถูกต้องความผิดพลาดต่างๆมันต้องขึ้นกับปัจจัยระบบและปัจจัยองค์กรและบุคคล
อืม ครับผมอือฮึครับผมซึ่งจริงๆแล้วก็อย่างอีกเช่นเคยนะครับมาจากสองสำนักเหมือนกันฝั่งหนึ่งคือนิเทศศาสตร์อีกฝั่งหนึ่งคือเศรษฐศาสตร์การเมืองแต่ว่าจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องของตัวระบบอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญตัวบุคคลก็เป็นส่วนที่สำคัญด้วยเหมือนกัน
นะอย่างนี้ครับ ใช่ ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
งั้นผมขอถามเสริมอีกหนึ่งข้อได้ไหมครับงั้นเมื่อเกิดความผิดพลาดเหล่านี้ในฐานะที่คุณเป็นสื่อการ รับผิดชอบที่สื่อควรจะแสดงออกนะฮะหรือว่าแม้กระทั่งการตรวจสอบ ของภายในแวดวงหรือว่าองค์กรสื่อกันเองเนี่ยเป็นอย่างไรครับ
นอกจากจะกำกับดูแลกันเองแล้วเนี่ย เมืองไทยเราควรจะหันไปอีกลักษณะหนึ่งไหมซึ่งเรียกว่ากำกับร่วม
อืม
ยุคพวกเราเนี่ย มันมันผิดพลาดน้อย
อืม
นะแต่มันช้า
อือฮึ
นะเขาเรียก slowly but sure
ครับ
สมัยนี้เนี่ยรวดเร็วก็ว่าผิดพลาดบ่อย
อืม
ตกลงเราจะเลือกอะไร
อืม การรับผิดชอบที่สื่อควรจะแสดงออกนะฮะหรือว่าแม้กระทั่งการตรวจสอบ ของภายในแวดวงหรือว่าองค์กรสื่อกันเองเนี่ยเป็นอย่างไรครับ ขอเริ่มที่อาจารย์อัศวินก่อนครับ
จริงๆถ้าพูดถึงสื่อมวลชนเนี่ยทุกองค์กรตอนนี้พอเป็นองค์กรขึ้นมาแล้วเนี่ยโดยอัตโนมัติเนี่ยก็เหมือนกับว่ามีพันธสัญญาเหมือนกันนะฮะที่จะต้องทำงานด้วยความรับผิดชอบ
ครับ อือฮึ
นะฮะฉะนั้นเกิดข้อผิดพลาดใดๆเกิดขึ้นมาเนี่ย
อือฮึ
ก็ควรจะต้อง มีแถลงการหรือมีคำขอโทษอะไรออกไปจากองค์กรนะนี่คือสิ่งที่ควรกระทำ
อือฮึ ครับผม อือฮึ
คราวนี้ในกรณีที่ถ้าองค์กรไม่ได้กระทำแบบนั้นหรือว่า
อือฮึ
ผิดแล้วก็ยังไม่ได้มีการทำอะไรเลยเนี่ย
อือฮึ
ในเมืองไทยของเราตอนนี้เรามีระบบที่เรียกว่าการตรวจสอบกันเอง
ครับ
นะฮะอาจจะไม่ได้มีผลทางกฎหมาย
อือฮึ
แต่ว่าเป็นการร่วมมือกันขององค์กรสภาวิชาชีพ
ครับ
นะฮะซึ่ง
อือฮึ
มีตัวแทนจากของหน่วยงานและองค์กรเข้ามานะครับตรงจุดนี้เนี่ยเขาจะใช้เหมือนกับเป็นจรรยาบรรณวิชาชีพของสื่อ
อือฮึ อืม อือฮึ
ในการพิจารณาข้อร้องเรียนแล้วก็ตักเตือน ก็จริงอยู่ไม่สามารถบีบบังคับหรือว่าออกกฎ
อือฮึ
มาควบคุมใครได้นะฮะแต่อย่างน้อยก็คือเป็นการ
ครับ
ให้คนในวงการเดียวกันน่ะ
อือฮึ
ตักเตือนซึ่งกันและกัน
อืมอือฮึ
นะฮะ คราวนี้ก็มีกรณีเหมือนกันว่าบางครั้งไม่ได้ผล
อืม
นะฮะช่วงที่ผ่านมาหลายๆปีเนี่ยจึงมีกระแสนึงที่เกิดขึ้นมาว่า นอกจากจะกำกับดูแลกันเองแล้วเนี่ย เมืองไทยเราควรจะหันไปอีกลักษณะหนึ่งไหมซึ่งเรียกว่ากำกับร่วม
อืม
กำกับร่วมเนี่ยจะเป็นสิ่งที่มีกลไกของของรัฐยื่นมือเข้ามาด้วย
อืมครับผม
นะฮะซึ่งอันนี้อาจจะใช้ได้ในเฉพาะบางประเทศ
ครับอือฮึ
นะฮะ แต่เมืองไทยก็ยังไม่ยังไม่ไปถึงจุดนั้นนะฮะก็ยังอยู่ในช่วงของการศึกษาแล้วก็เรียนรู้
ครับผม
พูดคุยกันอยู่นะแต่ถ้าถ้าถ้าเอาที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็คือ
อืม อือฮึ
สมาคมวิชาชีพดูแลกันเองแล้วใช้วิธีการเตือนกัน
อืมครับผมอาจารย์ครับ
อ่า การกำกับควบคุมเนี่ย เท่าที่มันผ่านมาและมีประสิทธิภาพเนี่ย
อือฮึ
อ่า มันเอาละเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องอำนาจรัฐนะตัวหนึ่งนะ
ครับ
เป็นนโยบายของรัฐที่ว่าจะต้องมีสภานุสภานี่นะ แต่ถ้าสมมุติเราเอาสิ่งที่ปฏิบัติได้เนี่ย
ครับ
มันอยู่ที่นโยบายขององค์กรและบุคคล
อืม
training สมัยก่อนพวกเราเนี่ยนะผมไม่รู้ว่าดีหรือเลวนะแต่ผมถูก train มาอย่างนั้น
อืม
และผมคิดว่าเออมาคิดเปรียบเทียบสมัยนี้เนี่ย ยุคพวกเราเนี่ย มันมันผิดพลาดน้อย
อืม
นะแต่มันช้า
อือฮึ
นะก็เรียก slowly but sure
ครับ
สมัยนี้เนี่ยรวดเร็วครับว่าแต่ผิดพลาดบ่อย
อืมอือฮึ
ตกลงเราจะเลือกอะไร
อืมอือฮึ
ก็ขึ้นอยู่ในนโยบายองค์กรไงเหมือนที่พูดเมื่อกี้
ครับผม อืม
ถ้านโยบายองค์กรบอกว่าเราต้องเป็นองค์กรที่เป็น reference ได้
อือฮึ
อะไรที่ออกจากเราต้องถูกเป๊กผิดพลาดน้อยมาก
อืม
นะถึงช้าไม่เป็นไร พอถึงวิกฤตขึ้นมาคนไม่รู้จะเชื่ออะไรก็จะหันมาเราเอง
อืม อืม
อันนี้อันนี้ก็ทางเลือกองค์กรแบบนั้น อีกทางเลือกบอกต้องไวเข้าว่า
ครับ อือฮึ
นะต้องเอาใจคนเอาไวเข้าว่าคนอยากรู้อยากเห็นไวเข้าว่าแต่ก็ผิดพลาด
อือฮึ อืม
ก็เป็นเรื่องขององค์กรจะเอาอย่างไร
อืม
นะเพราะฉะนั้นก็ต้องคิดว่าแต่ผมคิดว่าต้องมีทั้งสองแบบ
อือฮึ อืมอือฮึ
นะสองแบบคืออะไร ถ้าอยากจะฟังเร็วฟังตรงนี้แต่พอฟังเสร็จแล้วใช่หรือเปล่า มาเช็คจากทางนี้อีกทีหนึ่ง
อืม อืมอือฮึ
จากสถาบันที่มัน
อือฮึ
slowly but sure เนี่ยนะ
เพราะฉะนั้นคือจริงๆแล้วอาจารย์ก็บอกว่าเออการบริโภคหรือว่าการเสพข้อมูลเหล่านี้เนี่ยก็ฟังจากหลายๆแหล่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่
ใช่ อ่า
ที่ดีเหมือนกัน
ใช่
อือฮึ
ผมผมคิดว่าการตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ย
อือฮึ
นอกจาก train นอกจากตั้งต้นมาตั้ง train คนแล้วนะ
อือฮึ
มาถึงการกำกับดูแลอันนี้ก็ตรงกันว่า
อือฮึอือฮึ
เราจำเป็นจะต้องมี สถาบันนะที่คอยตรวจสอบดูแลแต่สถาบันนั้นมันคืออะไร
อือฮึ อืม
ถึงจะดีใช่ไหม
อือฮึ
ถ้าถ้าเราเป็นสังคมประชาธิปไตยเนี่ยสถาบันนั้นควรจะเป็นสถาบันที่มีส่วนร่วมจากทุกฝ่าย
อืมอือฮึ
นะเหมือนที่สภาต่างๆนี่เกิดขึ้นนี่นะ
อือฮึแต่ว่าหนึ่งอย่างที่ผมรู้สึกว่าควรจะเป็นจุดเริ่มต้นเลยอย่างที่อาจารย์ณรงค์บอกมาเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าภายในองค์กรเอง
อืม
ก็ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของการพัฒนาบุคลากร
ถูกต้อง
รวมถึงการ ตรวจสอบภายในองค์กรของตัวเองด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์
ใช่
ส่งตรงไปถึง
เพราะเพราะสังคมเล็กๆมันกำกับได้ไง
ตัว ผู้เสพ อืมครับผม
มันจัดการได้
ครับอืม
คราวนี้ถ้าถ้ามันไอ้เศษเล็กๆมันค่อยแตกไปเนี่ยมันก็ก็กลายเป็นส่วนใหญ่ไปเอง
อืม อืมเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดจากองค์กรแล้วแล้วมาต่อเนื่องกับในแวดวง
อือฮึ
นะฮะตรวจสอบกันเองอีกขั้นตอนหนึ่งก็น่าจะเป็นประโยชน์กับ
ใช่ อ่าน่าจะ perfect น่าจะ perfect
ผู้ที่ บริโภคข่าว
ใช่
ครับ
มากที่สุดนั่นเองนะครับโอ้โหเอาละครับเดี๋ยวเบรกหน้าเราจะมาพูดคุยกันนะครับถึงขั้นตอนครับกว่าจะมาเป็นข่าวแล้วก็ส่งตรงไปถึงคุณผู้ชมเนี่ยนะครับมันมีขั้นตอนอย่างไรบ้างเดี๋ยวกลับมาครับ
ครับ
กลับเข้าสู่ The Knowledge รู้เท่าทันสื่อนะครับเราจะมาพูดคุยกันต่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของสื่อนั่นเองครับ เมื่อสักครู่นี้ก็ได้บอกไปนะครับว่าอืมเดี๋ยวเราจะกลับมาแล้วก็คุยกันถึงเรื่องกระบวนการฮะขั้นตอนนะกว่าจะมาเป็นข่าว ที่จะส่งต่อไปถึงประชาชนนะครับอยากจะให้อาจารย์ได้เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าจริงๆแล้วกระบวนการของการทำข่าวหรือว่าการ เตรียมเนื้อหาต่างๆเนี่ยก่อนที่จะส่งไปถึงประชาชนเนี่ยมีขั้นตอนอย่างไรบ้างครับงั้นขอถามที่อาจารย์อัศวินก่อนครับ
ครับก็ง่ายๆจะแบ่งเป็น สามขั้นตอนนะฮะ
ครับ
กระบวนการที่หนึ่งเนี่ยก็เริ่มจากก่อนลงไปทำข่าว
อือฮึ
หรือก่อนผลิตรายการ
ครับ
ถ้าเป็นภาษาในนักนิเทศศาสตร์ก็จะเรียกว่า
อือฮึ
pre-production
อืมครับผมอือฮึ
ในแง่ของนักข่าวก็คือต้องต้องศึกษาก่อนนะฮะ
อือฮึ
มันเหมือนกับใส่วัตถุดิบเข้าไปให้ตัวเองฮะว่า
ครับ
วันนี้เกิดอะไรขึ้น
อือฮึ
ช่วงนี้เหตุการณ์อะไรกำลังที่สนใจ
ครับ
นะฮะ ฉะนั้น pre-production หรือขั้นตอนก่อนทำงานเนี่ย
อือฮึ
สำคัญมากในแง่ที่ ตัวผู้ผลิต จะต้องเหมือนมีความพร้อม
อืม
ระดับหนึ่ง
อือฮึ
นะครับ ในบางสถานการณ์อาจจะมี guideline หรือมี tips บางอย่างที่องค์กรแนะนำให้ด้วย
อือฮึ ครับอือฮึ
นะครับ ขั้นตอนที่สองก็คือขั้นของการผลิตหรือการลงสนามข่าว
ครับ
ตรงนี้เนี่ย ต้องบอกว่าเป็น เป็นเรื่องของประสบการณ์แล้วก็ใครมีชั่วโมงบินสูงกว่าเนี่ยก็จะได้เปรียบ
อืม ครับอือฮึ
นะเพราะว่า พอลงสนามข่าวปั๊บเนี่ยเหตุการณ์ปัจจุบันทันด่วนจะเกิดขึ้นเสมอ
อือฮึ ครับผม
นั้นก็ต้องเหมือนกับว่าต้องสั่งสมประสบการณ์
อือฮึ ว่าจะรับมืออย่างไร <laughs> ครับ
ใช่ครับในเหตุการณ์สดแบบนั้นหรือว่า ในขณะแถลงข่าวแบบนั้นนะหรือว่าไปลงพื้นที่จริงแล้วไม่เป็นเหมือนอย่างที่คิดอย่างเงี้ย
อือฮึ อืมอือฮึ
ตัวผู้ปฏิบัตินักข่าวเองหรือหรือนักทำรายการเองเนี่ยก็เหมือนกับว่าต้อง ต้องแก้ปัญหา
อืม
เฉพาะหน้าตรงนั้น
อือฮึ
นะฮะ คราวนี้ ในแง่กระบวนการเนี่ยถ้าจะจบจริงๆมันต้องมี หลังการผลิตด้วยที่เรียกว่า
อืม
post production นะครับ
ครับ
อันนี้จะใช้มากในแง่ของการทำพวกหนังละคร
อืม
รายการพวกนี้เพราะว่า เมื่อเมื่อผลิตเสร็จแล้วเนี่ยยังเอาสามารถมาตรวจสอบแล้วก็แก้ไข
อือฮึ
ปรับปรุงตัดต่อได้
ครับ
แต่ถ้าเป็นข่าวเนี่ยขั้นตอนตรงนี้จะน้อยมากเลย
อืม
เพราะมันจะไม่มีเวลา
ครับอือฮึ
นะฮะ ทั้งสามขั้นตอนเนี่ยครับจะบอกว่าเป็นกระบวนการทำงานของ
อือฮึ
นักข่าวหรือนักสื่อสารมวลชนโดยทั่วไป
อืม ครับอือฮึ
นะครับ เมื่อทำครบสามขั้นตอนนี้แล้วเนี่ย
อือฮึ
อีกประเด็นหนึ่งที่ควรคิดก็คือว่า มันตอบโจทย์ภารกิจของเราหรือไม่นะถ้าเรื่องของข่าวก็คือ
อือฮึ
ใคร พูดอะไรอย่างไรที่ไหน
อือฮึ
อย่างไรแล้วก็พูดให้ใคร
อือฮึ อือฮึ
เป็นหลักที่เรียกว่า ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช เนี่ยนะฮะ
อือฮึ
ก็คือถ้าเป็นเรื่องของข่าวสารก็ควรจะต้องเก็บมิติพวกนี้ให้ครบ
อือฮึอือฮึ
จึงจะถือว่าครบขั้นตอนกระบวนการ
ครับผม
นะฮะ
อันนี้ก็คือจริงๆแล้วเป็นขั้นตอนหรือว่ากระบวนการอย่างที่เป็นเหมือนเป็นหลักที่ทุกๆคนน่าจะยึดตามแบบนี้นะครับ
ใช่ ใช่ครับ
อาจารย์ณรงค์ครับแล้วถ้าถ้าเปรียบเทียบแล้ว
อ่า
ในกระบวนการปัจจุบัน
ผม ผมไม่ได้เรียนมาโดยตรงนะแต่จะเล่าให้ฟังว่าเขาเทรนผมยังไง
และเมื่อก่อนครับ อือฮึครับ
หลักข่าวเราเขียนใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรใช่ไหม
อือฮึ
คำถามต่อไป ผลที่ตามมาคืออะไร
อืม
นะ
อือฮึ
consequence
อือฮึ
ผลที่ตามมาคืออะไรใครได้ใครเสีย
อือฮึ
ประชาชนส่วนใหญ่ได้อะไรบ้างไหม
อือฮึ
มันมีคำถามตรงนี้
อือฮึ
ถามว่าผลที่ตามมาจะเป็นอย่างไรเนี่ยมันเป็นการคาดการณ์ข้างหน้า
อือฮึ อืม
อาศัยความรู้ นี่ไงคือการวิเคราะห์เจาะลึก
อือฮึ อืม
เป็นขั้นที่ห้า
อือฮึ ครับ
นะเพราะฉะนั้นมันก็แตกประเด็น
ครับ
นะการที่เราตั้งคำถามว่าผลน่าจะเป็นอย่างนี้น่าจะเป็นอย่างนั้น
อือฮึ อือฮึ
ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยเป็นไปได้ไหมก็ต้องไปเช็คต่อว่าเออคนนี้ว่าจะเป็นไปได้ไหมคนนี้ว่าเป็นไปได้ไหมอ่านตำราตำราเป็นไปได้ไหมก็ไปเจาะเอกสารบ้างไปถามพูดคุยบ้างอะไรบ้างเนี่ย
อือฮึ
มันก็มีคำถามใหม่เกิดขึ้น
ครับ
ในคำถามใหม่ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยเราก็ไปเจาะหาคำตอบ
อืม
ก็แตกไปเรื่อยๆมันก็สามารถที่จะเมนเทนรักษากระแสเนี่ยไปเรื่อยๆ
อือฮึ อือฮึ อือฮึแต่ก็ดีใจนะที่อย่างน้อยหนึ่งอย่างแรกก็คือว่าคนสนใจไหมและสองก็คือว่าคนได้ประโยชน์หรือเปล่าอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ทุกๆครั้งเมื่อจบทั้งห้าขั้นตอนนั้นแล้วก็น่าจะวกกลับมาที่เรื่องเดิมก็คือว่า
ถูกต้อง
ประชาชนยังได้ประโยชน์อยู่หรือเปล่างั้นอีกหนึ่งคำถามที่ผมเชื่อว่า
นั่นแหละ
คุณผู้ชมเองก็คงอยากรู้ครับ คิดว่าสื่อเนี่ยควรจะวางตัวอย่างไรครับ
สำหรับผมเนี่ยเวลาผมจะเขียนบทความเขียนสื่อต่างๆผมยึดข้อเท็จจริงเป็นหลัก
อือฮึ
ต้องให้ตรงข้อจริงมากที่สุดได้มากได้
อือฮึ
นะแม้ว่าข้อเท็จจริงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นความเจ็บปวดส่วนตัวของผม
อือฮึ
หรืออาจจะเป็นความเจ็บปวดของเพื่อนพ้อง
อือฮึ
แต่มันคือข้อเท็จจริง
อือฮึ
นะ ซึ่งข้อเท็จจริงนี้เนี่ย เป็นข้อเท็จจริงที่ เป็นส่วนได้ส่วนเสียของประชาชนส่วนใหญ่
อือฮึ
นะผมถือว่าข้อเท็จจริงนี้เนี่ยมันเป็นส่วนได้ส่วนเสียประชาชนใหญ่ ผมจะพูดข้อเท็จจริงโดยไม่สนใจว่าใครจะเจ็บปวดหรือไม่เจ็บปวด
อือฮึอืม
เพราะเราถือคนส่วนใหญ่เป็นหลัก
อือฮึ
นะนั่นคือหลักการของผมนะทำสื่อผมคิดว่า ถ้าสื่อเราเนี่ยคิดเอาประโยชน์ส่วนส่วนใหญ่ของคนเป็นหลักเนี่ยนะ
อือฮึ
แล้วต้องพูดข้อเท็จจริงให้มากที่สุด
อือฮึ
สำหรับผมนะ
อือฮึ
ข้อเท็จจริงและผลประโยชน์ส่วนใหญ่เป็นตัวตั้ง
อืม
จะเรียกเป็นกลางหรือเป็นกลางไม่รู้เหมือนกัน
อือฮึ
ครับผม
ครับผมอาจารย์ครับ
ครับ ก็ เห็นเห็นตรงกับอาจารย์นะฮะว่า ประโยชน์ส่วนใหญ่หรือที่เราเรียกว่าส่วนรวมเนี่ย
อือฮึ
ควรจะเป็นตัวชี้วัดสำคัญ
อือฮึ
เป็น ประโยชน์สาธารณะ
อือฮึ
ที่การทำงานของสื่อเนี่ย ให้หรือไม่
อือฮึ
ถ้าให้ก็ อย่ารีรอทำได้นะฮะ
อือฮึ
ผมคิดว่า ความเป็นกลางในแง่หนึ่งก็ ก็ยังใช้ได้ในความหมายที่ว่ามีความรอบด้าน
อือฮึ
นะครับ คือไม่ว่าในในเรื่องนั้นประเด็นนั้นจะเป็นอย่างไรก็ตามเนี่ยแต่มันครบทุกมุมไหม
อือฮึ
นะฮะ พยายามให้ให้ได้มากที่สุดเนี่ยผมคิดว่ามันก็อยู่ในจุดที่ที่ควรจะทำนะครับและเมื่อเมื่อมัน
อืม
เอาล่ะมันเป็นกลางในลักษณะนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นธรรมด้วยกับกับทุกฝ่าย
อือฮึ อือฮึ
ที่เกี่ยวข้อง
อืม
ตรงนี้ครับที่ผมคิดว่ามันไปควบคู่กับ
อืม
ประโยชน์สาธารณะ
อืมครับผมโอ้โหแต่ว่าผมเชื่อว่าพอท้ายที่สุดแล้วนะครับการเลือกบริโภคข่าวของประชาชนก็น่าจะเป็นหนึ่งตัววัดได้ด้วยเหมือนกันว่าสื่อที่มีความน่าเชื่อถือหรือว่าเป็นที่พึ่งของประชาชนได้ก็น่าจะเป็นตัวที่ชี้วัดได้ด้วยเหมือนกัน
ใช่
นะครับตรง part นี้
ใช่ครับคือคือถ้าเดิมสมัยก่อนเนี่ยอย่างที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้
ครับ อือฮึ อือฮึ อือฮึ
สมาคมวิชาชีพดูแลในส่วนนั้นใช่ไหมฮะปัจจุบันเนี่ยดูเหมือนว่า
อือฮึ
ผู้ชมหรือผู้บริโภคเองเนี่ยก็จะมีบทบาทสูงขึ้นมีการมีส่วนร่วมมากขึ้น
อือฮึ อืม
ตอนนี้ก็อาจจะมีช่องทางที่ ร้องเรียนได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์หรือว่า
อือฮึ อือฮึ
กสทช.หรืออะไรแบบนี้นะฮะ
อืม
ก็เปิดโอกาสให้ให้มีเสียงจาก
อือฮึ
ผู้บริโภคและผู้ชม
อือฮึ
เข้าไปร้องเรียน
อืม
นะครับในขณะเดียวกันก็ผมคิดว่าผู้ผู้ชมเองก็ น่าจะฝึกตัวเองให้
อือฮึ
ให้ท่องเรื่องกาลามสูตรไว้ด้วยนะฮะ
อือฮึอืมอือฮึ
ใช่ใช่
เรื่องของ เชื่อทันทีหรือไม่เนี่ยนะฮะก็คงต้องมีข้อสงสัยไว้บ้าง
อือฮึ ครับผมอาจารย์ครับเชิญครับ
อีกตัวหนึ่งอยากจะพูดก็เรื่อง value คุณค่านะ
อือฮึ
คนคนเขียนข่าวเขียนบทความ เขียนงานวิชาการเผยแพร่อย่างพวกเราเนี่ย
อือฮึ
มันมีคุณค่าอยู่ตัวหนึ่งว่าคือเรื่องจริยธรรมและสำนึกซึ่งซึ่ง ซึ่งผมก็ไม่รู้นะมันถูกหล่อหลอมกันมานะ
อือฮึ
จริยธรรมสำนึกคืออะไร เรื่อง คนส่วนใหญ่ก็เอาอย่างนี้
อือฮึ
แต่ในจริยธรรมสำนึกของเราเนี่ย ส่วนใหญ่มันผิด
อืม
นะไอ้อย่างเงี้ยเราต้องกล้าว่า
อือฮึ
ไม่รู้อะผมเห็นว่าคนส่วนน้อยนั้นถูก
อือฮึอือฮึ
เพราะผมคิดว่าถ้าสื่อไม่มีจริยธรรมสำนึกเนี่ย เราก็ไม่มีสิทธิ์กำกับนะ
อืม
เราก็ไม่มี value ของเรา
อือฮึ
นะซึ่ง value ตรงนี้เนี่ยคุณค่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของมนุษยธรรม
อือฮึ
เราก็ไม่รู้ว่ามนุษยธรรมมันคืออะไรนะแต่ว่าสังคมหนึ่งๆเนี่ยความมีมนุษยธรรมมันก็เป็นแบบหนึ่ง
อือฮึ อืม
นะผมก็ยอมรับว่าผมถูกหล่อหลอมมาจากพุทธศาสนา
อือฮึ
ผมก็มีคุณค่าแบบนั้น
อือฮึ
นะคือเห็นใจผู้ทุกข์ยาก เห็นใจผู้เสียเปรียบ
อืม
นะซึ่งบางทีผู้เสียเปรียบมันก็เป็นคนส่วนน้อยถ้าว่าไปนะ
อือฮึอือฮึ
บางครั้งนะแต่เราก็เห็นใจเขาพร้อมที่เป็นปากเป็นเสียงแทนเขาอะไรอย่างนี้ได้ครับ
อือฮึ อืม อืมครับผมนะวันนี้ผมเชื่อว่าเราได้มุมมองทั้งฝั่งผู้มีประสบการณ์ <laughs> โดยตรงนะครับแล้วก็กับทาง หลักนะฮะทางวิชาการนะครับที่มาเล่าแล้วก็มาแชร์ให้เราฟังนะครับว่ามุมมองของการทำหน้าที่ของสื่อควรจะเป็นอย่างไร นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะครับที่ให้เกียรตินะครับมาร่วมพูดคุยนะครับกันในเวทีนี้นะครับขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับแล้วก็เชื่อเลยนะครับว่าคุณผู้ชมเองนะครับก็อยากจะได้ข้อมูลนะครับแล้วก็มุมมองที่น่าสนใจแบบนี้เกี่ยวข้องกับสื่ออยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมกลับมาติดตามกันได้นะครับทุกวันจันทร์เวลาสี่ทุ่มแบบนี้นะครับกับ The Knowledge รู้เท่าทันสื่อครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ